ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องหน้าที่ชาวพุทธโดยพระมหาวิโรจน์ คุตตวีโรวัดน้อยนางหงส์กรุงเทพมหานคร
ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทั้งหลาย ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระมหาวิโรจน์คุตตวีโร วัดน้อยนางหงส์ได้รับอาราธนาให้มาเป็นผู้บรรยายธรรมในรายการ เรื่องที่อาตมาภาพจะนำมาบรรยายแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายในวันนี้ คือเรื่องหน้าที่ชาวพุทธ การที่อาตมาภาพนำเรื่องหน้าที่ชาวพุทธมาบรรยายในวันนี้ ก็มีสาเหตุมาจากเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชา และตรงกับวันวาเลนไทน์ คือวันแห่งความรักของชาวต่างชาติ อาตมาภาพคาดการไว้ว่าประชาชนและวัยรุ่นจะเข้ามาทำกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาน้อย แต่กลับคาดการผิด เพราะที่วัดน้อยนางหงส์ที่อาตมาจำพรรษาอยู่ มีกิจกรรมสำคัญในวันมาฆบูชา ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ อาทิการทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ ปฏิบัติธรรม และเวียนเทียน ซึ่งประชาชนและเยาวชนทั่วไป ก็เข้ามาทำกิจกรรมกับทางวัดเป็นจำนวนมาก และได้ติดตามจากสื่อต่างๆ ก็จะเห็นว่าประชาชนทั่วไปที่เป็นชาวพุทธในแต่ละที่ในแต่ละวัดก็เข้ามาร่วมกิจกรรมทางศาสนาเป็นจำนวนมาก จึงทำให้อาตมาภาพคิดว่าชาวพุทธทั้งหลายในประเทศนี้ยังไม่ลืมหน้าที่ของตน จึงทำให้สนใจและเข้ามาร่วมกิจกรรมของชาวพุทธ ทั้งๆที่มีกิจกรรมอื่นและวันสำคัญอื่นๆที่อ่าเป็นวันเดียวกัน แล้วก็กระทำมีกิจกรรมคล้ายๆกันแต่ต่างกันกับกิจกรรมทางพุทธศาสนา ซึ่งการกระทำของชาวพุทธที่เราเห็นเช่นนี้ ก็ถือว่าหน้าที่ของชาวพุทธ ชาวพุทธได้ทำเต็มที่แล้ว ก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจและภูมิใจว่า ชาวพุทธของเรายังไม่ลืมหน้าที่ที่ตนเองจะต้องปฏิบัติต่อพระศาสนา หน้าที่ของชาวพุทธประการแรกที่อาตมาภาพจะได้นำเสนอก็คือ การแสวงหาความรู้ การแสวงหาความรู้นั้นก็มีอยู่สองอย่าง คือความรู้ทางธรรม กับความรู้ทางโลก ความรู้ทางโลกช่วยให้สามารถประกอบการงานในอาชีพของตนได้ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ส่วนความรู้ทางธรรมเป็นสิ่งช่วยแนะ ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายประพฤติตนไปในทางที่ดี ประการที่สอง การปฏิบัติตามหลักธรรมและประเพณีพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา การปฏิบัติตามหลักธรรม ชาวพุทธมีหน้าที่ปฏิบัติธรรมเพื่อดำรงชีวิต อย่างมีความสุข โดยยึดหลักปฏิบัติในเรื่องของศีลสมาธิและปัญญาเป็นขั้นแรก ส่วนการปฏิบัติตามประเพณีพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา มีหลายอย่าง ด้วยกัน อาทิเช่น การทำบุญ การฟังธรรม การถวายสังฆทานเป็นต้น การปฏิบัติตามพิธีกรรมทางพระศาสนา เพื่อยึดเหนี่ยวนำตนให้เกิดศรัทธาในพระศาสนา และพร้อมที่จะนำหลักธรรมไปปฏิบัติ ประการที่สาม การเผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นหน้าที่ของชาวพุทธ ทุกคนซึ่งกระทำโดยผ่านสื่อต่างๆ เช่นพระสงฆ์ พระคัมภีร์ สื่อสารมวลชนเป็นต้น และประการที่สี่ การปกป้องพระพุทธศาสนา การปกป้องพระพุทธศาสนาเป็นหน้าที่อีกประการหนึ่งของชาวพุทธ เราสามารถปกป้อง คุ้มครอง และดำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่ตลอดไปได้ โดย เราจะทำดังนี้ ประการที่หนึ่ง ปกป้องพระสงฆ์ไม่ให้ถูกดูหมิ่น ประการที่สอง ปกป้องพระธรรมไม่ให้ถูกบิดเบือน ประการที่สาม ปกป้องพระพุทธศาสนาจากการดูหมิ่นทางสื่อต่างๆ ประการที่สี่ ปกป้องไม่ให้ผู้ใดทำลายศาสนวัตถุและศาสนสถาน นอกจากนี้การรักษาทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้มีความมั่นคง จัดว่าเป็นพิธีการปกป้องทางอ้อม เราอาจจะกระทำได้ดังนี้ หนึ่ง ชาวพุทธต้องมีศรัทธาในพระศาสนาอย่างจริงจัง ประการที่สอง ชาวพุทธที่ดีต้องปฏิบัติตามคำสอนอย่างถูกต้อง ประการที่สาม เข้าใจ เชื่อและทำตนให้เป็นคนดีตามคำสอน และสี่ ทำนุบำรุงศาสนวัตถุและศาสนสถาน ที่อาตมาภาพกล่าวมาแล้วสี่ข้อข้างต้นนี้ ถือว่าเป็นหน้าที่ชาวพุทธที่ปรากฏอยู่ในตำรับตำราหรือในตำราเรียนต่างๆ ถือว่าเป็นหน้าที่ชาวพุทธที่ทุกคนทุกท่านควรปฏิบัติเพื่อดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนาตราบนานเท่านาน ส่วนประเด็นที่จะเสนอต่อไปนี้ ถือว่าเป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ชาวพุทธควรทราบ ควรปฏิบัติในสังคมปัจจุบัน ถ้าเราเป็นชาวพุทธนะประการต่อมา ชาวพุทธต้องรู้จักคุณสมบัติของทายกและปฏิคาหก ถือว่าเป็นหน้าที่เลยทีเดียวตรงนี้ ทายกหมายถึงใคร ทายกก็หมายถึงผู้ให้ ปฏิคาหกหมายถึงใคร ปฏิคาหกก็หมายถึงผู้รับ ในพระพุทธศาสนา ทานหรือการให้เป็นวิธีการทำบุญวิธีหนึ่ง การให้นั้นนอกจากเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น ยังเป็นการช่วยขัดเกลาจิตใจของผู้ให้ให้บริสุทธิ์ผ่องใสได้ด้วยการแบ่งเป็นสามประเภท ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้วัตถุสิ่งของ เช่น เงิน อาหาร เสื้อผ้า รวมถึงการออกแรงกายช่วยเหลือผู้อื่นด้วย สอง ให้ความรู้ เช่น ช่วยทบทวนวิชาที่เพื่อนขาดเรียน เพราะเหตุจำเป็น หรือช่วยเตือนสติ หรือช่วยให้ข้อมูลต่างๆกับเพื่อนเป็นต้น ประการที่สาม ให้อภัย คือระงับความโกรธ ไม่ให้ถือโทษ เมื่อผู้ทำผิดโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่อาฆาต และมีความตั้งใจที่จะงดเว้น ไม่ประพฤติผิดศีล รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ การให้ที่ดีนั้นต้องคำนึงถึงคุณสมบัติของผู้ให้ก็คือทายก และผู้รับคือปฏิคาหกด้วย ดังนี้ ประการที่หนึ่ง ให้ทานแก่บุคคลที่ควรให้ การให้ทานแก่บุคคลที่ไม่ควรให้นั้น นอกจากจะไม่เป็นประโยชน์แล้ว ยังอาจเป็นโทษด้วย เช่นคนที่ดื่มเหล้าจนเมาไม้แล้วมาขอเงินเราเพื่อไปซื้อมาดื่มอีก อย่างนี้ไม่ควรให้ หรือคนที่มีร่างกายแข็งแรงแต่มีความเกียจคร้าน วานให้เราช่วยยกของให้ เราก็ไม่ควรทำให้ แต่ถ้าเป็นคนเจ็บคนทุพพลภาพคนชราหรือสตรีมีครรภ์ อย่างนี้เราควรทำให้ บุคคลเช่นไรเราควรให้ทานนั้นเราต้องใช้เหตุผลไตร่ตรองพินิจพิจารณาเป็นรายๆไป ประการที่สอง ให้ในสิ่งที่ควรให้ ของที่เราให้ทานนั้นต้องเป็นของบริสุทธิ์ และเราได้มาโดยชอบธรรมมิใช่ไปลักขโมยหรือฉ้อโกงเขามา และจะต้องไม่มีพิษมีภัย มีแต่ประโยชน์แก่ผู้รับ เช่นเราไม่ควรให้อาวุธหรือยาเสพติดแก่ใครเพราะการให้สิ่งที่เป็นโทษแก่ผู้นั้นไม่ถือว่าเป็นทานแต่เป็นการทำร้ายเสียด้วยซ้ำไป ประการที่สาม ให้ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ การให้ที่ดีจะต้องเกิดจากเจตนาที่บริสุทธิ์และเต็มใจให้ กล่าวคือ ก่อนให้ก็มีความยินดีที่จะให้ และคิดว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้รับ ขณะที่ให้ก็มีจิตผ่องใส ไม่คิดเสียดายหรือลังเลใจ และเมื่อให้ไปแล้วก็รู้สึกเบิกบานใจ ที่ได้ประกอบความดี ทำคุณประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ การให้ที่ดีจะต้องถึงพร้อมด้วยองค์สามข้างต้น ซึ่งทางพระพุทธศาสนาเราเรียกกันว่าทานสมบัติสามได้แก่เขตสมบัติคือผู้รับถึงพร้อม ไทยสมบัติคือ ของที่ให้ถึงพร้อมและจิตสมบัติคือเจตนาถึงพร้อมที่จะให้ ประเด็นต่อมา ชาวพุทธควรรู้ การรักษาศีลแปดก็ถือว่าเป็นหน้าที่อีกประการหนึ่งของชาวพุทธเช่นเดียวกัน การรักษาศีลแปดหรือการรักษาอุโบสถศีล เป็นการขัดเกลากิเลสอย่างหยาบหรือการประพฤติไม่ดีทางกายวาจาใจ ชนิดที่เห็นได้ง่ายได้ชัด เกิดแก่คนทั่วๆไป ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะ ชั้นชนใด ตามปกติการขจัดขัดเกลากิเลสดังกล่าวสำหรับปุถุชนคนธรรมดาถือว่ารักษาศีลห้าก็นับว่าเพียงพอ แต่สำหรับผู้ที่จะละกิเลสให้ยิ่งขึ้นไปอีก ก็อาจจะรักษาศีลแปด ซึ่งเป็นศีลที่ทำให้ละความสะดวก ความสบาย ความสวยความงาม และความน่าพึงพอใจทางกายต่างๆ อันเป็นการละกามกิเลสเพิ่มขึ้น บางคนที่เคร่งครัดก็รักษาเป็นปกติ บางคนที่ยังไม่สะดวกก็ควรตั้งใจรักษาศีลแปด เป็นคราวละสามวัน วันรับวันหนึ่ง วันรักษาวันหนึ่ง และวันส่งอีกวันหนึ่ง เช่น จะรักษาในวันพระแปดค่ำก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันขึ้นวันเจ็ดค่ำไปจนสิ้นสุดวันเก้าค่ำ คือรุ่งอรุณของวันสิบค่ำ โดยทั่วไปมักรักษาศีลแปดในวันพระหรือวันอุโบสถเพียงวันเดียว คือวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น นี่เรื่องของการรักษาศีล ชาวพุทธควรรู้จักศีลแปดด้วย การรักษาศีลแปดแม้ไม่ใช่นิจศีล คือศีลที่รักษาเป็นประจำ ไอ้ศีลที่รักษาเป็นประจำก็ซึ่งได้แก่ศีลห้า แต่ควรถือว่าเป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่จะหาโอกาสรักษาศีลแปดบ้าง อย่างน้อยเพื่อให้ประสบการณ์การรักษาศีลที่เพิ่มขึ้นกว่าปกติ อันเป็นการทำให้เราเป็นคนมีศีลเพิ่มขึ้น ขจัดกิเลสที่ละเอียดมากขึ้นกว่าศีลห้านะ ศีลแปดเนี่ยทำให้เราละกิเลสที่ละเอียดได้มากกว่าศีลห้า อันนี้คือหน้าที่ของชาวพุทธที่เป็นฆราวาสญาติโยมที่ควรจะรู้จักศีลแปดนะ เพราะว่าศีลห้านั้นก็เป็นศีลพื้นฐานที่ชาวพุทธทั้งหลายได้ทราบดีแล้ว ประเด็นต่อมาสิ่งที่ชาวพุทธต้องทราบและถือว่าเป็นหน้าที่ของชาวพุทธ นั่นก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมและเป็นสมาชิกขององค์กรชาวพุทธ ถามว่าสำคัญอย่างไร องค์กรชาวพุทธคือหน่วยงาน กลุ่มหรือชมรมชาวพุทธที่รวมตัวกันเพื่อทำงานด้านพระพุทธศาสนา โดยมีแนวคิดและมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาร่วมกันเป็นเอกภาพ และปฏิบัติหน้าที่ในเป้าหมายเดียวกัน คือเพื่อสร้างสรรค์สันติสุขแก่สังคม ประเภทขององค์กรชาวพุทธ ปัจจุบันองค์กรชาวพุทธมีหลายองค์กร มีทั้งองค์กรที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และองค์กรที่ไม่ได้จดทะเบียนแต่จัดตั้งเพื่อดำเนินกิจกรรมเฉพาะกิจ หรือเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรอื่นที่มุ่งเน้นความคล่องตัว ในการดำเนินงาน ตัวอย่างองค์กรชาวพุทธเช่นสภายุวพุทธิกสมาคมแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์ศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนา เครือข่ายชาวพุทธเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคมไทย กลุ่มวิชาการชาวพุทธ ชมรมรักพระพุทธศาสนาเป็นต้น องค์กรชาวพุทธที่ใหญ่ที่สุดคือ องค์กรพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกหรือที่เรารู้จักกันว่าพสรนั่นเอง ภาระหรือหน้าที่หลักขององค์กรชาวพุทธคือเผยแพร่และปกป้องพระพุทธศาสนา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในฐานะที่เป็นชาวพุทธ เราควรจะรักษา พระพุทธศาสนารักพระพุทธศาสนา ต้องการให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ต่อไป เราควรเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมหรือเป็นสมาชิกขององค์กรชาวพุทธดังกล่าว ตามโอกาสอันสมควร ทั้งนี้เพราะนอกจากจะช่วยกันเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้ได้ผลดีแล้ว หากมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา อันเป็นสาเหตุทำให้พุทธศาสนาเสื่อมเสียและมัวหมอง การดำเนินงานในรูปขององค์กรเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ยังจะช่วยให้เกิดพลังอำนาจ และเกิดผลทางปฏิบัติ สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังเช่น ในกรณีที่มีบาร์แห่งหนึ่งในประเทศเดนมาร์ก ใช้ชื่อว่าพุทธพุทธบาร์ มีรูปวาดพระพุทธเจ้าขนาดใหญ่เป็นโลโก้อยู่หน้าร้าน การกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นการย่ำยีจิตใจชาวพุทธเป็นอย่างมาก ชาวพุทธและองค์กรชาวพุทธเช่นสภายุวพุทธิกสมาคมแห่งชาติศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาเป็นต้น จึงได้ร่วมกันทำหนังสือประท้วงร้องเรียนไปยังสถานทูตเดนมาร์ก ในฐานะที่เป็นประเทศต้นสังกัด ให้แจ้งเจ้าของบาร์ดำเนินการแก้ไขโดยด่วน เพราะการกระทำดังกล่าวเป็นการดูหมิ่นพระพุทธศาสนาและย่ำยีจิตใจชาวพุทธ ต่อมาสถานทูตเดนมาร์กได้ทำหนังสือแจ้งมาว่าเจ้าของบาร์ได้แสดงความเสียใจและรื้อป้ายพร้อมโลโก้ ดังกล่าวออกแล้ว นอกจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ยังมีเหตุการณ์อีกหลายเหตุการณ์ที่เป็นการดูหมิ่นพระพุทธศาสนา และการกระทำย่ำยีจิตใจของชาวพุทธทั้งที่เกิดจากการกระทำของชาวพุทธเองและเกิดจากการกระทำของชาวต่างชาติ ดังนั้นชาวพุทธทุกคนจึงต้องร่วมมือกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนาและ อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขประเด็นต่อมาซึ่งชาวพุทธควรจะ ต้องรู้และต้องรับทราบ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ชาวพุทธควรปฏิบัติอย่างยิ่งนั่นก็คือ ชาวพุทธควรแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่เราจะได้รู้ได้ทราบว่า ใครเป็นพุทธหรือมิได้เป็นพุทธนะ เพราะว่าการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก็คือการแสดงตนของผู้แสดงว่าเป็นผู้รับนับถือพระพุทธศาสนาเป็นของของตน เป็นการแสดงตนให้ปรากฏว่ายอมรับนับถือ พระพุทธศาสนา ประจำชีวิต ของตนเอง สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงชี้แจงเหตุผลและที่มาของพิธีนี้ไว้โดยละเอียดในพระนิพนธ์คำนำหนังสือพุทธมามกะว่า การแสดงให้ปรากฏว่า เป็นผู้นับถือพระพุทธเจ้า ได้ทำกันตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเป็นกิจจำเป็นต้องทำในสมัยนั้น อันเป็นคราวที่พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นใหม่ เพื่อแสดงให้รู้ว่าตนละลัทธิเดิมรับเอาพระพุทธศาสนาไว้เป็นที่นับถือ วิธีแสดงตนมีต่างกันโดยสมควรแก่พุทธบริษัทดังนี้ ประการที่หนึ่งผู้เป็นบรรพชิตภายนอกมาก่อน กราบทูลบรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยนี้ พระศาสดาทรงรับด้วยวาจาว่ามาเถิดภิกษุธรรมอันเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุด แห่งทุกข์โดยชอบเถิด หรือเพียงว่ามาเถิดภิกษุจงประพฤติพรหมจรรย์ภิกษุที่ทรงรับใหม่นั้นถือเพศตามเป็นสำเร็จ คฤหัสถ์ผู้ปรารถนาจะเป็นภิกษุแสดงตนและรับเหมือนกันอย่างนั้น ประการที่สอง ผู้ขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระสาวก รับถือเพศตามก่อนแล้วรั่นวาจาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือที่ระลึกนับถือสามหนเป็นสำเร็จ ประการที่สามภายหลังใช้วิธีที่สองรับเป็นสามเณร สงฆ์ประกาศรับเป็นภิกษุ ประการที่สี่คฤหัสถ์ผู้ไม่ปรารถนาจะบวช รั่นวาจาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ปฏิญญาตน ชายเป็นอุบาสกหญิงเป็นอุบาสิกา ลั่นวาจาอย่างอื่นอันมีใจความอย่างเดียวกันเช่น ขอถวายตัว ขอรับ เอาเป็นที่พำนัก ขอข้าเป็นศิษย์ หรือไม่ได้รั่นวาจาแต่สำแดงความนับถืออย่างสูงให้ปรากฏ เช่นในบัดนี้กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ท่านว่าใช้ได้ ทำข้อหลังดูเหมือนเพียงได้ความรับรองว่าเป็นนับถือ การปฏิญญาตนเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา ไม่จำต้องเฉพาะคราวเดียวทำซ้ำๆตามกำลังแห่งศรัทธาและความเลื่อมใสก็ได้ เช่นพระสาวกบางรูปภายหลัง แต่รับอุปสมบทรั่นวาจาว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระศาสดาของพระพุทธเจ้าของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวก ดังนี้ก็เป็นอุบาสกประกาศตนหนหนึ่งแล้วประกาศซ้ำอีกก็มี เมื่อถือพระพุทธศาสนา ไม่เป็นเพียงเฉพาะตัว ถือกันทั้งสกุลและสืบชั้นลงมา มารดาบิดา ย่อมนำบุตรธิดาของตนให้เข้าถึงพระศาสนาที่ตนเองนับถือได้ ตั้งแต่ยังเป็นเด็กหรือเป็นเยาวชนอยู่ก็ได้ ไม่รู้เดียงสานำเข้าพระพุทธศาสนาแต่ยังเด็ก เด็กไม่รู้สึกตนเองด้วย เมื่อโตขึ้น ที่เป็นชายจึงนำเข้าเป็นบรรพชาเป็นสามเณร และอุปสมบทเป็นภิกษุ ที่เจ้าตัวได้ปฏิญญาณและได้ความรู้สึก การกระทำและสำแดงอย่างนี้คือทำให้มั่นเช่นเดียวกับการอุปสมบทซ้ำ ธรรมเนียมนี้ แม้ไม่ได้ใช้มานานแล้ว ยังไม่ได้เรียบเรียงไว้เป็นแบบแผน คราวนี้ สมเด็จพระบรมพิตรพระราชสมภารเจ้ารัชกาลที่หก ท่านทรงกรุณาโปรดจะส่งพระเจ้า วรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุมพศพงศ์บริพัตรพระโอรส สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงนครสวรรค์วรพินิจกับหม่อมเจ้าอื่นๆออกไปศึกษา ใน ยุโรปสมเด็จพระเจ้ากรมหลวงนครสวรรค์วรพินิจ มีพระประสงค์จะให้พระโอรสได้ปฏิญญาณพระองค์ในพระพุทธศาสนาตามธรรมเนียมที่พระองค์ได้เคยทรงปฏิบัติมา พระบิดาและพระญาติของหม่อมเจ้าอื่นก็ทรงดำริร่วมกัน เป็นอันว่าธรรมเนียมนี้ยังใช้อยู่ต่อไป อาตมาภาพจึงเรียบเรียงนะตั้งใจไว้ทีเดียวสำหรับใช้ทั่วไปไม่ใช่เฉพาะกับเจ้านายเท่านั้น แก้บทอุบาสกเฉพาะผู้ใหญ่ศรัทธาเลื่อมใส ด้วยตนเองเป็นพุทธมามกะ ที่แปลว่าผู้รับเอาพระพุทธเจ้าเป็นของตนเอง อันนี้แสดงให้เห็นว่านะญาติโยมสิ่งที่อาตมาภาพได้นำมาเสนอในวันนี้ ถือว่าเป็นหน้าที่ของชาวพุทธ แม้แต่ ผู้ที่สูงศักดิ์นะก็ยังคิดว่าตนจะต้องแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพราะว่าการแสดงกะนั่นก็ถือว่าตนเองได้ยอมรับพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องเตือนใจหรือเป็นที่พึ่งทางใจของตนเอง นี่คือหน้าที่ชาวพุทธที่อาตมาภาพประมวลมาให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้สดับตับฟังกันและถือว่าเป็นเรื่องที่ ชาวพุทธทุกคนควรจะต้องนำไปประพฤติปฏิบัติและต้องทำเป็นหน้าที่ของตนโดย ดุษฎีสุดท้ายท้ายสุดนี้ อาตมาภาพอยากจะขอฝากกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ฟังรายการว่า ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ฟังรายการนำหน้าที่ของชาวพุทธที่อาตมาภาพบรรยายแล้วในวันนี้ ไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเพราะการที่ชาวพุทธทำหน้าที่ของตนโดยสมบูรณ์แล้วนั้น จะทำให้พระพุทธศาสนาของเราอยู่คู่กับประเทศไทยไปได้อีกยาวนานหรือตลอดไป ก็ว่าได้ สุดท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังรายการทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสบายใจทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องหน้าที่ชาวพุทธ โดยพระมหาวิโรจน์คุตตวีโร วัดน้อยนางหงส์ กรุงเทพมหานคร